ท้ายเบรกนี้กันที่เหตุการณ์ในพื้นที่ภาคใต้ค่ะ3จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่นราธิวาสเมื่อวานนี้มีเรื่องตื่นเต้นเกิดขึ้นนะคะรถไฟวิ่งระหว่างสถานีรถไฟสุไหงโกลกปลายทางคือสถานีรถไฟพัทลุงจู่ๆก็มีมอเตอร์ไซค์ต้องสงสัยมาจอดตะแคงอยู่กลางรางรถไฟค่ะบริเวณสะพานข้ามทางรถไฟช่วงหลักกิโลเมตรที่1138บ้านสรายอหมู่ที่1ตำบลปาเสมัดอำเภอสุไหงโกลกนะคะ
ส่วนทำให้ขบวนรถไฟเนี่ยต้องถอยไปรอที่สถานีรถไฟสุไหงโกลกก่อนนะครับเพื่อให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องมาตรวจสอบรถต้องสงสัยว่ารถคันนี้เนี่ยเป็นรถอะไรกันแน่ต่อมาครับทางเจ้าหน้าที่นะครับก็ได้ประสานไปยังชุดเก็บกู้และทำลายวัตถุระเบิดตชด.ประจำสภ.สุไหงโกลกก็เดินทางไปตรวจสอบที่เกิดเหตุร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารและก็ฝ่ายปกครองเมื่อไปถึงเจ้าหน้าที่ต้องเปิดเครื่องรบกวนสัญญาณโทรศัพท์มือถือและก็วิทยุสื่อสารเพื่อป้องกันถ้าสมมติว่ามันเป็นมอเตอร์ไซค์บอมจริงๆนะครับมันจะมีการส่งสัญญาณตัดสัญญาณทิ้งซะก่อนแล้วก็ไปตรวจสอบปรากฏว่าพบว่าไม่มีสิ่งผิดปกติหรือว่ามีการนำระเบิดแสวงเครื่องมาซุกซ่อนไว้ภายในมอเตอร์ไซค์คันดังกล่าวแต่อย่างใดครับ
ในเวลาต่อมาผู้กำกับสุไหงโกลกบอกว่าเจอตัวคนที่ขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปจอดทิ้งเอาไว้แล้วนะคะปรากฏว่าเป็นชายสติไม่สมประกอบค่ะเจ้าหน้าที่ก็เลยนำตัวผู้ชายคนนี้พร้อมกับรถมอเตอร์ไซค์ไปที่โรงพักสุไหงโกลกแล้วก็ประสานให้ญาติมารับตัวกลับไปนะคะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นถึงแม้ว่าจะไม่ได้เจออะไรที่ผิดปกติอยู่บนรถมอเตอร์ไซค์คันนี้แต่ส่งผลให้เกิดความโกลาหล รถไฟ3ขบวนเป็นอย่างน้อยค่ะนั่นก็คือรถไฟที่วิ่งระหว่างสุไหงโกลกปลายทางพัทลุงล่าช้าเสียเวลาไป4ชั่วโมงนะคะอีกขบวนหนึ่งก็คือจากสถานีรถไฟสุไหงโกลกปลายทางกรุงเทพเสียเวลาชั่วโมงครึ่งและอีกขบวนหนึ่งก็คือต้นทางจากสุไหงโกลกปลายทางหาดใหญ่ต้องงดให้บริการไปเลยค่ะเพราะว่ามันเป็นช่วงค่ำแล้วนะคะ
ครับ